ร้านไหนที่คุณซื้อแหวนนี้มา หญิงสาวเลิกคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงครุ่นคิด ฉันจำชื่อร้านไม่ได้ค่ะ แต่เป็นร้านเล็กๆ อยู่ในซอยข้างตลาด กานต์นิ่งไปครู่หนึ่ง ใบหน้าของมนัสในความทรงจำย้อนกลับมา คำพูดของเขาคำสาปของเหรียญทองคำที่เคยถูกทำลายแล้ว หรืออย่างน้อย พวกเขาก็คิดว่ามันถูกทำลายไปแล้ว คุณเป็นคนที่นี่เหรอ กานต์ถามต่อ หญิงสาวส่ายหน้า ไม่ค่ะ ฉันเป็นนักท่องเที่ยว พอดีมาเที่ยวที่ธารหมอก แล้วเจอแหวนวงนี้ในร้านขายของเก่า มันดูมีเสน่ห์ดี ก็เลยซื้อมาค่ะ กานต์มองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ พยายามค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ แต่มีแต่รอยยิ้มและแววตาที่อ่านไม่ออก คุณสนใจเรื่องราวของเมืองนี้บ้างไหม หญิงสาวเอียงคอน้อยๆ ทำไมเหรอคะ ธารหมอกเป็นเมืองที่มีตำนานมากมาย และบางครั้ง บางสิ่งที่เราพบเจอ อาจมีเรื่องราวซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิด หญิงสาวหัวเราะเบาๆ ฟังดูน่าสนใจนะคะ บางทีฉันอาจจะลองค้นหาประวัติของแหวนวงนี้ดูบ้าง เสียงฝนยังคงตกต่อเนื่อง ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างเข้ามา ทำให้บรรยากาศเย็นเยือกขึ้นเล็กน้อย กานต์มองออกไปนอกหน้าต่าง สายฝนพรางปรายเหมือนม่านหมอกที่บดบังความจริงบางอย่าง บางทีเรื่องราวของเหรียญทองคำอาจจะยังไม่จบจริงๆ